กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทวินทองคอร์ปอเรชั่นจำกัด เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับตอนนี้ครับผมยุงอยู่กับพี่อุดมนะครับในเรื่องของไม้ตัดใบนั่นเองนะครับผมมองว่าไม้ตัดใบในบ้านเรานี่นะครับถึงขั้นขนาดมาโชว์ในงานระดับนี้ได้แล้วนะครับผมว่ามีเกษตรกรหลายท่านบอกว่าอยากจะเริ่มต้นสำหรับการที่จะหันมาทำเขาเรียกว่าเกษตรแบบไม้ตัดใบจะเริ่มต้นยังไงดีฮะ
คือไม้ตัดใบเนี่ยหลายท่านอาจจะงงๆตอนแรกที่คุยกับคุณกบเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะไม้ตัดใบเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงนะไม้ตัดใบเนี่ยมันคือเป็นไม้ที่สำหรับตัดเฉพาะใบไปใช้กระดอก
ครับ ครับ อืม
อ่า อ่าพอรู้ตรงนี้นะ
ครับ
พอเกษตรกรสนใจหรือว่าอยากจะเรียนรู้ก็เพิ่มเติมเนี่ยเราก็รู้ว่าเวลาจัดดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานอวมงคลเนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็จะมีทั้งดอกและใบในการจัดให้จุดตรงนั้นดูสวยงาม
อืม อืม
นะไม้ตัดใบก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ดอกเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นและสวยงามขึ้น
ครับ
นะซึ่งมันมีมากมายหลากหลายชนิดเลยนะฮะ
อืม อือฮึ
ซึ่งวันนี้มาโชว์ที่งานระดับนานาชาติงานฮอร์ติเอเชีย
ครับ
นะครับก็คือเราสามารถที่จะผลิตไม้ตัดใบเนี่ยนอกจากจะจำหน่ายในประเทศไทยใช้ที่ต่างๆแล้วเราสามารถที่จะผลิตส่งออกไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ตะวันออกกลางยุโรปอเมริกา
อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ
เขาใช้ไม้ใบ
อืม
แล้วก็แล้วคือที่เรียกว่าไม้ตัดใบ
ครับอย่างนี้แสดงว่าเกษตรกรหน้าใหม่ที่สนใจอยากจะเริ่มต้นเนี่ย ต้องทำยังไง
เรียนรู้ก่อนว่า ตลาดเนี่ยใช้อะไรถ้าเป็นตลาดในเนี่ยก็คงจะสามารถที่จะไปหาข้อมูลได้เลยแต่ถ้าต่างประเทศอาจจะต้องดูเรื่องของ
ครับ อือฮึ ครับ
บริษัทผู้ส่งออกหรือว่าปลายทางเนี่ยเขาบริโภคอะไรใช้อะไรแล้วก็ผลิตให้ตรงตามความต้องการของตลาดนะอย่างวันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของพวกนวัวใบยาว
อื ม อืม ครับ นี่นะฮะ
นะครับเล็บครุฑ ในฟิโลใบควายหรือว่าเราเรียกว่าแองเจล่า
อืม ครับ อือฮึ
นะด้านขวามือผมนี่ก็จะเป็น ฟิโลเดนดอนในส่วนของซูเปอร์เซรุ่ม
ครับ อือฮึ
ตรงนี้ก็คือไม้ตัดใบที่มีศักยภาพในตลาดทั้งในและต่างประเทศโดยเฉพาะ
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะรู้ว่าไม้จากประเทศเขตร้อนชื้นอย่างประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ
มันจะมีไม้ใบเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายแต่พันธุ์พวกนี้ก็คือเป็นพันธุ์เฉพาะของประเทศไทย
อืม อืม
นะรู้ปลูกได้ดีในประเทศไทย
ครับ
สามารถที่จะผลิตแล้วก็ส่งออกไปผู้บริโภคก็รู้สึกว่าเออเวลาหิมะตกเนี่ยไม่มีใบไม้สีเขียวใช้เลย
อืมอืม
ก็สามารถจะเอาใบไม้จากประเทศไทยเนี่ยเอาไปใช้ได้
ให้มันดูเขียวๆหน่อยอย่างงี้เหรอครับอา
ครับผมฮะใช่ถูกต้องฮะเขามีฤดูใบไม้ร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับครับครับ
พอพอร่วงปุ๊บมันไม่มีสีเขียวดูเขามีแต่ดอกไม้ที่อยู่ในกรีนเฮาส์
อื มๆ ครับอือฮึ
นะฮะไปจัดแล้วมันก็ไม่ธรรมชาติมันก็ไม่ค่อยสวยงามนะเราก็จะมีไม้ใบอย่างเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
อันนี้เป็นใบ ของไอ้หูช้าง
ครับ ครับ
วันนี้สังเกตนะคุณกบสังเกตว่าจะมีดอกประดับต้องมีใบประดับทำให้ดอกเนี่ยเด่นขึ้นทุกจุดเลยฮะด้านนู้นนะฮะข้างบนที่ห้อย
อืม ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ภายในงานแห่งนี้นะครับ
ฮะมีใบประกอบทั้งหมดเลยก็คืออุตสาหกรรมไม้ตัดใบเนี่ยค่อนข้างจะโตขึ้นอย่างรวดเร็ว
อืมๆ อื
ขณะที่ว่าไม้ดอกเนี่ยก็ยังใช้เหมือนเดิมแต่ไม้ใบเนี่ยที่ผ่านมาคนผลิตไม่ยังไม่เยอะ
ม ๆ ครับอือ อืม นะครับ เอาละท้ายนี้อยากให้พี่อุดมนะฝากทิ้งท้ายแล้วกัน สำหรับเกษตรกรเขาเรียกว่า ถ้าเกิดสนใจนะ
ครับ
อยากจะเริ่ม เริ่มทำเนี่ยไม้ใบแบบเนี้ย
ครับ
นะครับ ทำยังไงดีครับ เชิญครับ
ไม่เกษตรกรที่สนใจเรื่องของการเกษตรในส่วนของไม้ใบนะฮะอยากจะเรียนว่าเรียนรู้เรื่องของการผลิตให้ถูกต้องนะฮะเพราะว่าทุกอย่างถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถูกนะมันก็จะเสียเวลานะเสีย เงินโดยใช่เหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดูตลาดที่เขาบริโภคอะไรถ้าตลาดเนี่ยบริโภคอย่างไหนเราทำอย่างนั้นเราขายได้แน่นอนท่านั้นถ้าเราเรียนรู้เรื่องของการผลิตและการตลาดวันนี้สามารถที่จะเป็นอาชีพเสริมนะฮะหรือว่าพัฒนาเป็นอาชีพหลักได้นะฮะไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่าอาชีพอื่นนะครับอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะเป็นอาชีพของเกษตรกรคนไทยเราสามารถที่จะทำได้หลากหลายโดยเฉพาะถ้าทำไม้ใบวันนี้เราดูเรื่องของการผลิตและการตลาดควบคู่ไปขายได้แน่นอนครับ
อืม ครับผมแน่นอนครับสินค้าสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ฟังจากพี่อุดมนะครับ คือเราทำมาเพื่อรู้ว่าตลาดเนี่ยเขาต้องการอะไร
ครับ
ดูตลาดก่อนนะครับไม่ใช่อยากคิดไม่ใช่ว่าใจรักอยากจะทำอะไรทำมาแต่ขายไม่ได้นี่ผิด
แน่นอน ครับ
นะครับอันนี้คือแนวทางนะครับของการทำการเกษตรแบบพี่อุดมนั่นเองครับเอาละครับสำหรับใครนะครับที่สนใจในเรื่องราวของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์นะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับสำหรับวันนี้ครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด